ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวันนี้พี่ก็อยู่เกม Roblox หรือว่าอยู่กับ map Blox Fruits เลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็เป็นรายการใหม่ของพี่เลยนะครับเนาะก็คือรายการแอดมินไม่แจกเดี๋ยวพี่แจกเองนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับรายการนี้นะครับน้องๆก็เป็น อี พี แรกเลยนะครับเนาะที่แบบว่าวันนี้นะครับเนาะพี่มีโค้ดดีๆมาแจกให้นะครับเนาะแล้วก็มีรหัสฟรีๆมาแจกให้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ผลปีศาจคลิปนี้ก็มีแจกเหมือนกันนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูนะครับเนาะ เก้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของผลปีศาจถาวรหนึ่งผลนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของผลปีศาจถาวรนะครับเนาะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนกดไลค์กดแชร์เยอะแล้วก็ถ้ามีคนดูเยอะนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาแจกในส่วนของผลปีศาจแบบฟรีๆเลยแล้วกันนะครับนะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของผลปีศาจฟรีๆนะครับวงน้องถ้าอยากได้นะครับเนาะก็ต้องทำตามกติกาด้วยนะครับเนาะกติกาก็ง่ายนิดเดียวนะครับก็กดไลค์กดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองนะครับเนาะแล้วกลับมาคอมเมนต์เลยนะครับเนาะว่ากดไลค์กดแชร์แล้วนะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูนะครับเนาะอย่าลืมทิ้งชื่อเฟซไว้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมทิ้งชื่อเกมไว้ด้วยนะครับเนาะพี่จะเข้าไปดูแล้วก็เช็คนะครับเนาะว่ากดไลค์กดแชร์จริงหรือเปล่านะครับเนาะถ้ากดไลค์กดแชร์จริงเดี๋ยวพี่จะแจกผลให้เลยนะครับเนาะก็จะเป่าหมาได้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆจากพี่นะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนสามารถเล่นได้นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ เอฟ ซี เก่าหรือว่า เอฟ ซี ใหม่นะครับเนาะก็สามารถเล่นได้ทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็จะเป่ามาเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะเออก็จะเป่ามาเลยนะครับเนาะถ้าอยากได้ของฟรีก็คือมาช่องพี่ช่องเดียวเท่านั้นนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีเลยละกันนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับเนาะพี่มีรหัสดีๆมาแจกนะครับเนาะก็คือจะเป็นรหัสตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่ากำลังว่ายน้ำอยู่ตอนนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูละกันนะครับว่ารหัสตัวนี้นะครับเนาะมีอะไรบ้างนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าหนึ่งเลยนะครับเนาะก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับเนาะก็คือหมัดโค้ดทุกหมัดนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านผลโมจินะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับแล้วก็จะมีทางด้านของกีตาร์นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของดาบโยรุนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าของติดตัวไปนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวแบบละเอียดแล้วกันนะครับเนาะก็คือมีดาบโยรุนะครับเนาะที่แบบว่าติดตัวไปด้วยนะครับเนาะรหัสนี้นะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าพี่จะแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะแล้วก็มีเคียวด้วยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็มีเคียวประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้รหัสตัวนี้นะครับเนาะก็แจกง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกกติกาแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ขอรีวิวในส่วนของในนี้ก่อนละกันนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของดาบอื่นๆนะครับเนาะอีกแบบว่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะมีแค่ดาบโยรุนะครับเนาะแต่ก็ดาบโยรุนะครับเนาะก็เป็นดาบที่โหดที่สุดแล้วในเกมนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับสายดาบก็คือรหัสนี้นะครับเนาะพี่แจกให้แบบฟรีเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือ กีตาร์นะครับเนาะกีตาร์ก็มีเหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่ากีตาร์นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่ามีติดตัวไปให้ด้วยนะครับเนาะก็สามารถไปปั้นต่อได้นะครับเนาะแล้วยังไม่หมดนะครับเนาะยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของผ้าพันคอนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรโหดเลยนะครับเนาะปัจจุบันพี่ก็ใช้อยู่นะครับเนาะรหัสหลักนะครับวงเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าช่วยนะครับเนาะเพิ่มการแบบว่าโจมตีด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะโคตรดีนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าก็มีติดตัวไปด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะมาดูทางด้านของผลกันบ้างนะครับเนาะสำหรับผลนะครับก็จะมีทางด้านผลฟินิกนะครับเนาะผลพระก็มีนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนอยากได้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจะให้ไปเลยนะครับเนาะก็มีผลพระด้วยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าได้ผลพระเฉยเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเพราะว่าพี่ไปแลกมานะครับเนาะก็ได้มาเฉยเลยนะครับเนาะแล้วก็เอาให้เลยละกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะของทั้งหมดก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับของทั้งหมดนะครับวงเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือของทั้งหมดนะครับเนาะที่แบบว่าอยู่ในรหัสนี้นะครับเนาะถ้าอยากได้ต้องทำยังไงนะครับเนาะก็คือถ้าอยากได้ต้องกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับเนาะถ้าคลิปนี้นะครับเนาะมีคนดูนะครับวงน้อง ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับเนาะก็รับไปเลยในส่วนของรหัสตัวนี้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็ถือว่าง่ายๆเลยนะครับเนาะแค่ ห้าพัน คนดูก็รับไปเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าพี่จะสุ่มคอมเมนต์แจกนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของรหัสตัวนี้บ้างนะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะก็ต้องกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เท่านั้นนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของรหัสนะครับเนาะที่แบบว่ามีผลโมจิด้วยนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะผลโมจิยังไม่ตื่นนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสามารถไปปั้นต่อได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับผลโมจินะครับเนาะแต่ไหนๆก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับเนาะพี่ขอสุ่มผลสักหนึ่งทีแล้วกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าได้ผลหลักล้านนะครับเนาะจะเก็บไว้ให้แล้วกันนะครับเนาะแต่ถ้าได้ผลหลักแสนเดี๋ยวพี่จะทิ้งแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่านี่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าผลโมจินะครับเนาะก็คือยังไม่ตื่นนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นรหัสที่พี่จะแจกนะครับเนาะก็ง่ายทีเดียวเลยนะครับเนาะมาเรามาสุ่มผลกันเลยดีกว่านะครับเนาะว่าพี่จะได้ผลอะไรนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับวงน้องสามแสนแปดหมื่นนะครับเนาะมาดูละกันนะครับว่าพี่จะได้ผลอะไรนะครับเนาะคนนี้ก็กำลังสุ่มพร้อมกันเลยนะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับเนาะมาดูละกันพี่ได้ผลอะไรโอ้โหพี่ได้ในส่วนของผลกิโลนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าผลกิโลนะครับเนาะออกเยอะมากๆเลยตอนนี้นะครับเนาะโอ้โหคนนี้นะครับเนาะก็ได้ผลเกลือเหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าตอนนี้นะครับเนาะพี่ได้ผลเกลือมาเยอะเลยนะครับเนาะก็ได้มาสองผลเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะทิ้งแล้วกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะทิ้งไปแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่มีคนอยากได้อยู่แล้วนะครับเนาะหรือว่ามีคนอยากได้หรือเปล่านะครับเนาะเพราะว่าเอาไว้ลงดันได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คือมันมีข้อดีของมันอยู่นะครับเนาะก็เก็บสะสมแล้วก็เอาไว้ลงดันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องแล้วก็วันนี้นะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่มีข่าวดีจะมาให้นะครับก็คือแบบว่าพี่จะนะครับเนาะก็คือ แจกนะครับเนาะในส่วนของโค้ด restack แบบฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ากำลังมองหาโค้ดดีๆนะครับเนาะหรือว่าอยากได้โค้ดนะครับวันนี้พี่ก็มีมีโค้ดมาแจกด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของโค้ด restack นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถรีเผา restack ได้อะไรประมาณนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเอาขึ้นให้ตรงนี้ละกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็ ตัวใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็คือจะเป็น N O O B นะครับเนาะแล้วก็ underscore นะครับเนาะแล้วก็ R E F นะครับเนาะแล้วก็ U N D นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะโค้ดนี้นะครับสามารถใส่ได้ทุกคนใส่ได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะคนที่ยังไม่เคยใส่นะครับเนาะเอาไปใส่ได้เลยนะครับส่วนคนที่เคยใส่นะครับเนาะจะไม่สามารถใส่ได้นะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าโค้ดนี้นะครับเนาะก็ยังใส่ได้แบบปกติเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่ากำลังมองหาโค้ดนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นโค้ด restack นะครับเนาะก็เป็นโค้ดนี้เลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ด restack นะครับเนาะก็เป็นอีกหนึ่งโค้ดนะครับที่หายากมากๆนะครับเนาะแล้วก็เป็นโค้ดที่ดีมากๆด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือถ้าอยากได้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านโค้ดตัวนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถใส่ได้ทุกคนสามารถใส่ได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในสองโค้ดฟรีๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ดนี้นะครับเนาะสามารถใส่ได้แบบพันเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้ใส่นะครับก็รีบเอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะใส่ให้ดูนะครับเนาะว่าใส่ได้จริงๆนะครับเนาะใส่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นโค้ด restack ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมาเดี๋ยวพี่กดลองตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับวงน้องโค้ดนี้นะครับเนาะเรียบร้อยนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ด restack นะครับเนาะก็ได้มาหนึ่งโค้ดนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะก็ถือว่าโค้ดนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งโค้ดนะครับที่ดีมากๆนะครับเนาะแล้วก็หลายๆคนอยากได้นะครับเนาะวันนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่าเอามาแจกให้แล้วกันนะครับเนาะส่วนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดผลปีศาจหรือเปล่านะครับเนาะหรือว่าอยากได้ผลปีศาจฟรีๆนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวพี่จะไปทำโค้ดมาแจกให้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในสองโค้ดฟรีๆนะครับวงน้องก็ถือว่าวันนี้นะครับเนาะพี่มาแจกรหัสด้วยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้รหัสนะครับเนาะก็ทำตามกติกาอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะก็แค่กดไลค์กดแชร์นะครับวงน้องเพียงเท่านี้นะครับเนาะก็จะได้รหัสฟรีๆไปจากพี่แน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะถ้าอยากได้อะไรนะครับก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู เก้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับเนาะแจกผลปีศาจถาวรแบบฟรีๆหนึ่งผลนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็ต้องทำตามกติกาด้วยนะครับเนาะไม่ใช่ว่าอยากได้แล้วไม่ทำอะไรเลยนะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะกติกาก็ง่ายนิดเดียวนะครับก็แค่กดไลค์กดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองนะครับเนาะก็ถือว่า ง่ายที่สุดที่เคยมีมาแล้วนะครับเนาะขนาดรับของจากแอดมินยังยากเลยนะครับเนาะก็คือรับของจากพี่นะครับง่ายกว่าแอดมินด้วยซ้ำนะครับเนาะก็แค่กดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆก็ฝากด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีนะครับเนาะแล้วก็คลิปนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆใครที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับเนาะถ้าอยากสนับสนุนพี่นะครับเนาะก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของไลน์ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะถ้าในแจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้กันนะครับน้องๆบ๊ายบาย